ปลาเผา ปลาเผา อ้าย ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง เกลือ ปลาเผาเกลือครับ บอยมาเบิ่งอีหยังนี่บอย ปลาใหญ่นะ จ่งท้องไว้กินแหน่เด้อ
ข้อยกินผู้เดียว
ดิ
กินหมดเลย เจ้าขอกินนำแม่
ให้กินอยู่
อู้ เจ้าคือบ่เผาเลยสิกิน มันตัวใหญ่โพด
นี่แหละเขาเอิ้นปลาเผาเนี่ย เฮ็ดกับเผาจั่งใด
เข้าใจเลย
ใส่เลยจั่งใดเดี๋ยวนี้
โอ้